ขอนอบน้อมแด่สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเศียรเกล้า พุทธจากพระโอษฐ์ อี พี เจ็ดสิบสาม เจริญพรหมวิหาร ได้อรหันต์หรืออนาคามี ภิกษุทั้งหลาย เราไม่รู้แล้วย่อมไม่กล่าว ความสิ้นสุดแห่งกรรมที่สัตว์ตั้งใจกระทำสั่งสมขึ้น ก็มีวิบากนั้น แลอันสัตว์ผู้กระทำพึงได้เสวยในปัจจุบัน ในอัตภาพถัดไปหรือในอัตภาพต่อต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เราไม่รู้แล้วย่อมไม่กล่าว การทำที่สุดทุกข์แห่งกรรมที่สัตว์ตั้งใจกระทำสะสมขึ้น ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกนั้นๆแล เป็นผู้ปราศจากอภิญญา ปราศจากพยาบาท ไม่ลุ่มไม่ลุ่มหลง มีสัมปชัญญะ มีสติ เฉพาะหน้า มีใจประกอบไปด้วยเมตตา แผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ก็เหมือนกัน โดยในนี้ ทั้งทิศ เบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกเหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยใจประกอบไปด้วยเมตตาอันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแล จิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้ เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้ว พอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ย่อมไม่เหลืออยู่ ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ ไซร้ พึงกระทำบาปกรรม บ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้อทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยว่าทุกข์ จะถูกต้องบุคคลผู้ไม่ ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกษุทั้งหลายก็เมตตาเจโตวิมุตตินี้ อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกษุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกษุทั้งหลายสัตว์ผู้มี อันจะต้องตายเป็นสภาพนี้ เป็นผู้มีจิต เป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ ว่า บาปกรรมไรๆ ของเราอัน กายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมด เป็นกรรมอันเราพึงเสวยใน อัตภาพนี้ จะไม่ติดตามไปดังนี้ภิกษุทั้งหลาย เมตตาเจโตวิมุตติ อันภิกษุผู้มีปัญญาผู้ยัง แทงตลอดวิมุตติ อันยิ่งในธรรม วินัยนี้ อบรมแล้วด้วย ประการอย่างนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกมีจิตประกอบไปด้วยกรุณามุทิตาอุเบกขา แผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยนัยนี้ ทั้งทิศเบื้องบน เบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลก ทั้งสัตว์ ทุกเหล่าใด นั้น ทุกสถานด้วยจิตอันประกอบไปด้วยอุเบกขา อันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียน อยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิต เล็กน้อยเป็นจิต ไม่ได้อบรมแล้วแต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิต หาประมาณไม่ได้ เป็นจิตอบรม ดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้ว พอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ย่อมไม่เหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ ในจิตของเรานั้น ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรคือ หากว่าในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญอุเบกขาเจโตวิมุตติไซร้ พึงกระทำบาปกรรม บ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคล ผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยว่าทุกข์ จะ ถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรม ได้แต่ที่ไหน ภิกษุทั้งหลาย อุเบกขาเจโตวิมุตตินี้ อันสตรีหรือบุรุษผู้ผู้เจริญ แล ภิกษุทั้งหลาย กายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ผู้มี อันจะต้องตายเป็นสภาพนี้ เป็นผู้มีจิต เป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ ว่าบาปกรรมไรๆของเราอัน กายนี้ทำแล้วในกาล ก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมด อันเราจะพึงเสวยในอัตภาพนี้ จะไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย อุเบกขาเจโตวิมุตติอันภิกษุ ผู้มีปัญญา ผู้ยังไม่แทงตลอด วิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้ เจริญแล้วด้วย ประการอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อ ความเป็นอนาคามี สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปนะครับ